สบายดีท่านผู้ชมเป็นน่าดผลของการแข่งขันในเมื่อคืนนี้เป็นไปตามคาดหมายของท่านผู้ชมที่ว่าได้คาดหมายไว้หรือบอในนัดเปิดสนามเมื่อคืนนี้เป็นการพบกันระหว่างตุรกีและอิตาลีเึิงอิตาลีสามารถเอาชนะไปได้ด้วยประตู3ประตูต่อ0เฮามาเบิรงไฮไลท์น้ำกันเลเนาะสำหรับการแข่งขันระหว่างตุรกีและอิตาลีอยู่ในเมื่อคืนนี้ ซีมวนซีมันขนาดใหน,นั้นไปเบิงสอเดเด็ดๆนำกันเลยเนาะสำหรับเกมการลิ่นของตุรกีแมนจัดอยู่ในระบบ4-1-4-1ส่วนเกมการลิ่นของอิตาลีนั้นจัดอยู่ในระบบ4-3-3การแข่งขันในครึ่งเวลาทบิดนั้นเป็นอิตาลีเนาะที่ว่าสามารถคล้องบาลได้ดีกว่าแต่ก็ยังบ่าสามารถเฮ็ดประตูขึ้นนำได้ในครึ่งเวลาทอิทจบครึ่งเวลาทบิด ก็เสมอกันไปด้วยประตูศูนย์ประตูต่อศูนย์เนาะและมาต่อกันที่เครื่องเวลาที่สอหรือว่าเครื่องหลังก็ยังเป็นอิตาลีที่เป็นฝ่ายคุมเกมถือได้ว่าภาพสนามบุกเลยก็ว่าได้และในที่สุดก็ถึงเวลาที่แฟนบานอิตาลีรอคอยก็มาถึงซึ่งในนาทีที่53อิตาลีบุกขึ้นมาทางปีกขวาเปิดไปลูกนี่ปารากฏว่าเป็นประตู โอ้โหโบนาเซียน bon ัดทำอิดและเป็นประตูทําอิดของยูโร2000สาวเป็นการยิงเข้าประตูนตนเองของทีมตุรกีซึ่งได้แก่หมายเลข3ดิมิโลกระถือว่าเป็นลูกสุดวิสัยอีลีกะสิประมาณว่ากูบ่ได้ยิงมึงอย่าวังว่าสิได้ยิงซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันยูโรแน่นอน ภายหลังที่อิตาลีขึ้นน้ำหนึ่งศูนแล้วก็ยังสื้ต่อบุกอย่างต่อเนื่องแบบบ่าให้ตุรกีได้หายใจหายคอเลยกว่าใดจนมาถึงนาทีที่6กก็ได้เกิดเหตุการณ์ซุนมนมนอยู่ที่หน้าประตูของตุรกีและบานก็ได้มาเข้าทางของหมายเลข17อิโมบิเลและได้ยิงซ้ำเข้าไปขึ้นน้ำเป็นซองประตูต่อศูนย และมาในนาทีที่79อิตาลีก็ยังสืบต่อบุกย่างต่อเนื่องขึ้นมาทางปีกซ้ายและก็เป็นหมายเลข10อิ CA, นซีเยยิงปั้นเข้าไปทางเสาสองได้แบบสบายสบายหมดเวลา90นาทีก็เป็นอันว่าอิตาลีชนะตุรกีไปด้วยประตู3ประตูต่อศูนย์ สำหรับนะับเปิดสนามก็ได้จบลงไปอย่าลืมว่าคืนนี้มี2คู่เป็นการพบกันระหว่างเวลและสวิตเซอร์แลนด์ในเวลา8โมงแรงและคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่ฮอบดึกเป็นการพบกันระหว่างเดนมาร์กและฟินแลนด์ในเวลา11โมงกลางคืนท่านสามารถเบิ่งการท่ายทอดสดได้ผ่าน2ทางเก่าถ้ทา,ท,าท,ท่านใดที่บอททันหู้เมนขอให้กับไปเบิ่งคลิปก่อนหนาะีนเดอเจ้า ขอขอบใจสำหรับการรายงานข่าวในมื้อนี้ก็ขอสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้โปรดติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าท่านมากก็สวยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้น่าสนใจก็สวยกดแชร์เพื่อให้คนที่ทานหูจักได้เห็นได้เบิ่งนำสุดท้ายนี้อย่าลืมสนับสนุนพวกเรา ด้วยการกดติดต,ตามเพจและกดซับสไครต์ซ่องของพวกเ่าฝากกดไลค์กดซับสไครต์ได้เด้อพี่น้องเอ๋ย